ตำนานกล่าวว่ากาลครั้งหนึ่งมีมังกรตัวหนึ่งที่ผ่านการฝึกฝนบำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลา800ปีมันถูกสายฟ้าจากสวรรค์ผ่าเข้ากลางลำตัวทำให้มันกลายเป็นอสูรกายและถ้ามันกลายเป็นอสูรกายแล้วละก็จะนำหายนะมาสู่โลกใบนี้พระมหาเถระองค์ที่10ผู้มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ใช้ผลบุญกุศลทั้งหมดที่สะสมมาเพื่อช่วยเหลือมังกรตัวนั้นเมื่อมังกรตัวนั้นดีขึ้นก็พบว่าพระมหาเถระรูปนั้นใช้ผลบุญที่สะสมมาจนหมดสิ้นนั่นทำให้ท่านต้องกลับชาติมาเกิดและเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของพระรูปนี้เจ้ามังกรเลยประทับตราสัญลักษณ์การแต่งงานไว้บนไข่เพื่อเป็นการยกลูกสาวของมันให้กับพระมหาเถระเพื่อตอบแทนบุญคุณ และในโอกาสต่อจากนี้ เจ้าบ่าวของเราได้มาอยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วฉันชื่อมี่เชิงนักศึกษาใหม่ของเมืองเตี่ยวชือเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยนี่มันงานแต่งฉันนะคุณผู้หญิงครับจะให้ผมดำเนินงานต่อไหมครับผมยังเป็นพิธีกรอยู่นะครับดำเนินงานต่อปกติงานแต่งนี่พิเศษจริงๆเลยนะครับตระกูลหลิวไม่กลัวผิดผีเหรอครับถ้าไม่ใช่เพราะคำสาปนั่นใครมันจะไปแต่งงานกับมนุษย์กันเล่าพี่คะแบบนี้มันไม่โอเคหรือเปล่าไหนจะงานแต่งงานอะไรนั่นอีกแล้วยังไงล่ะฉันก็จ้างบาทหลวงมาเป็นประธานในพิธีแล้วยังไม่ถือว่าเป็นงานแต่งอีกหรือไงวันนี้ฉันจะทำให้มี่เชิงรู้ว่าฉันหลิวเยี่ยนเอ๋อมีกำลังจ่ายมากแค่ไหนนี่มันงานแต่งของคุณไม่ใช่เหรอทำไมต้องทำให้คุณหนูกับทุกคนในงานต้องรอด้วยล่ะอย่ามาทำตัวงี่เง่านะได้เมียทั้งสวยทั้งรวยขนาดนี้มีคนอิจฉาตั้งเยอะพี่มี่เชิงเป็นอะไรหรือเปล่าโฮโฮมีลี่อกหักซะแล้วพอได้แล้วนะพี่มี่เชิงของเธอมีแฟนอยู่แล้วนะเชิญทางนี้ดีกว่าฉันกับมีลี่ไม่ได้เป็นอะไรกันฉันก็แค่เชิญเพื่อนคนเดียวของฉันที่โตมาด้วยกันในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้ามาทานข้าวที่งานแต่งของฉันก็แค่นั้นเองเธอกินเยอะๆนะ ชิไอเวนนั่นมันโชคดีเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าคนในงานไม่ยอมให้มันขึ้นเวทีดูสิว่าไอเด็กนี่มันจะทำยังไงฉันละไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนในตระกูลหลิวถึงอยากให้หลิวเยี่ยนเอ๋อแต่งงานกับไอ้หมอนี่แต่นั่นก็อาจจะทำให้มันขายขี้หน้าไปในเวลาเดียวกัน ถ้าไม่ใช่เพราะคำสาปอะไรนั่นล่ะก็ฉันจะฆ่าเขาเดี๋ยวนี้เลยฉันโมโหจริงๆที่ต้องรับคนแบบนี้เข้ามาในบ้านเฟิงตีจากฝ่ายตรวจสอบการค้าขายระหว่างประเทศมาขอเข้าพบค่ะคนของบริษัทเจิ้นเหยามาทำอะไรที่นี่เหยียนเอ๋อไม่ต้องฉันคุยเองได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของเหยียนเอ๋อแห่งตระกูลหลิวแถมคู่แต่งงานยังเป็นมนุษย์อีกด้วยฉันมาร่วมงานด้วยคงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมยินดีค่ะแต่เกรงว่าคุณจะมาสายไปหน่อยงานแต่งจบไปแล้วค่ะผมก็คิดว่าคุณจะจัดงานให้จบเร็วๆเหมือนกันช่วงนี้ผมเรียนวิชาเอ๋อหูผิวคล้ำเสียหมดเลยอยากให้คุณนายหลิวช่วยสักหน่อยเรียนเอ๋อหูแล้วจะมาให้แม่ฉันช่วยทำไมเห็นแม่ฉันเป็นคนใจบุญนักหรือไงทำตัวอย่างกับขอทานฮึมนี่มันกลิ่นอะไรกันหอมมากเลยทำฉันหิวเลยนะเนี่ยนั่นนะสิมางานแต่งแบบนี้ใครจะทนไหวไปดูกันดีกว่า ว้าวอร่อยมากๆเลยน้องชายพี่ขอไม้หนึ่งหอมมากเลยฝีมือนายอร่อยจริงๆฉันขอคารวะ พี่ขนูอยากแดกเธอไม่ได้อยากหลอกเจ้ามิ่งเชิงนี่ช่างไม่รู้กาลเทศะซะจริงๆไปดื่มเหล้ากับพี่เดี๋ยวนี้พี่ขนูขอไปแดกซักคำสองคำก็พอไอเด็กนี่น่าสนใจจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงบ้านนี้มันหรูหราเกินไปจริงๆโอ้พระเจ้าถ้านี่เป็นความฝันก็ขออย่าให้ฉันตื่นขึ้นมาเลยขออีกสัก2 ชั่วโมงค่อยปลุกฉันก็ได้ฮิฮิฮิ เอ๋ ฉันเพิ่งอายุ22ปีในที่สุดก็ได้เห็นสวรรค์กับเขาแล้วชีวิตที่ดีของฉันมาแล้วจ้า ไม่คิดไม่ฝันว่าอายุ22จะได้เป็นชายเต็มตัวสักทีสวยเป็นบ้าเลยโว้ยนี่เป็นความสุขที่ชีวิตฉันคงหาไม่ได้อีกแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อาเฮือกเฮ้ยงู น้ำเยี่ยนเอ๋องูงูเจ้าพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเองนายมีปัญหาอะไรไหมเธอหมายถึงงูพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของเธองั้นเหรอเฮ้ยออกไปนะโว้ย นายยังอยากนอนกับฉันอยู่หรือเปล่าฉันนอนที่ไหนก็ได้แต่ไม่นอนกับงูพวกนี้ฉันกลัวงูอาก กริ๊งกริ๊ง บ้าที่สุดนี่เข้ามาอาบน้ำด้วยกันสิหาคืนที่ผ่านมาไม่เสียแรงเปล่าเลยเอ๋ไว้แต๋วแตก เอ๋ เปรี้ยง อาคุณนายใหญ่ครับนี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆครับอย่ามาเรียกฉันว่าคุณนายใหญ่ใครให้แกเข้ามาในห้องของฉันผมหาห้องน้ำไม่เจอครับผมก็เลยหึทำความสะอาดให้ฉันเดี๋ยวนี้ หาอะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเหรอทำความสะอาดชักโครกที่นายเพิ่งขี้ลงไปเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปที่ห้องเก็บของเอาอันใหม่มาเปลี่ยนให้ฉันคุณแม่ครับผมแต่งงานกับลูกสาวคุณแม่แล้วนะครับพูดตามตรงหลังจากนี้เราต้องเจอกันทุกวันถ้าแกไม่ทำตามที่ฉันสั่งอย่าหวังว่าจะมีวันหลังอีกเลย เดี๋ยวก่อนสิครับทำกับผมแบบนี้ไม่กลัวว่าผมจะเอาเรื่องที่ลูกสาวคุณเลี้ยงงูไว้ในห้องไปบอกคนอื่นเหรอครับฮ่าฮ่าจริงๆเหรอเลี้ยงงูพิษไว้ในห้องแล้วไงต่อนั่นคืองูพิษงั้นหรอครับถ้าผมพูดออกไปแล้วจะมีใครกล้าเข้าใกล้ลูกสาวคุณแม่ล่ะอาฮ่าฮ่าใครจะกล้าเข้าใกล้งั้นหรอ ฮะ แกเคยเห็นเหยื่อที่ไหนมันกล้าเข้าใกล้ผู้ล่าไหมล่ะทำไมตูโชคร้ายขนาดนี้ถ้าวันนั้นฉันไม่ไปที่สมาคมนักเรียนก็ดีสิ คุณสมบัติไม่เหมาะสมแต่ผมเห็นคนที่คุณสมบัติไม่ครบแต่มีครอบครัวมายืนยันก็สมัครได้นี่ครับใบสมัครขอทุนการศึกษาคุณสมบัติไม่ผ่านนายนี่ไม่รู้อะไรเลยถึงแม้นายจะมีครอบครัวมายืนยันนายก็ไม่ผ่านอยู่ดี แล้วทำไมผมถึงสมัครขอทุนไม่ผ่านล่ะครับก็ไม่ได้โชคร้ายไปหมดหรอกนะฉันช่วยนายแก้ปัญหาได้ฮะจริงเหรอครับขอบคุณมากครับไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกคิดซะว่าฉันโชคร้ายที่ต้องมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนายแล้วกันเอางี้ฉันจะให้โอกาสนายเพียงแค่อาจารย์พูดมาจะให้ผมบุกน้ำลุยไฟที่ไหนผมก็ยอมทุกอย่างเลยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ฉันได้ยินมาว่ามีลี่นักศึกษาปีหนึ่งเป็นเพื่อนของนายเหรอใช่ครับเธอคือเพื่อนสนิทของผมเราโตมาด้วยกันในบ้านเด็กกำพร้าเธอเป็นคนเดียวที่ดีกับผมมากๆดีเลยถ้าเธอดีกับนายล่ะก็งั้นนายก็ให้เธอไปเที่ยวกับฉันเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปจัดหนักให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยแล้วฉันจะจัดการทุกอย่างให้เองว่าไงนะนั่นนายจะทำอะไรทุนนะจะเอาไหมทุนนะผมก็อยากได้คุณทำร้ายผมได้แต่อย่าลากคนอื่นมาเกี่ยวด้วยอย่านะ ทำไมต้องเป็นฉันด้วยเอ๊ะนั่นอะไร นี่มันเรื่องอะไรกัน อาก ว้าว เมื่อกี้นี้เป็นนายเองเหรอหงุดหงิดจังแฮะ มาแต่งงานกับฉันซะเจ้าคนหำเล็กผมไม่เล็กนะครับ อาก แม่พอเถอะเขายังตายไม่ได้ถ้าจะถอนคำสาปนอกจากจะทำได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเราก็สามารถเอาหัวใจของเขาออกมาได้เหมือนกันแม่คิดจะทำผิดในที่โล่งแจ้งแบบนี้หรอถึงแม้จะเป็นในบ้านเราก็เถอะแต่ข้างนอกมีพวกสุนัขรับใช้อยู่เต็มไปหมดมันสามารถเข้ามาจับเราได้ตลอดเวลาเลยนะอ่ะเฮือกพวกคุณเป็นควายอะไรกันแน่พวกเราคือตัวเหี้ยเฮ้ยไม่ใช่พวกเราคือปีศาจปีศาจงั้นหรองั้นก็ดีนะสิแกจะไปไหนคุณผู้หญิงทั้งสองตัวอย่าแดกผมเลยนะครับผมจะทำตามทุกอย่างวางใจเถอะปีศาจอย่างพวกเราไม่กินขี้เฮ้ยไม่กินคนที่ให้นายมาแต่งงานด้วยเพราะมีเรื่องอยากขอร้องให้ช่วยจะให้ผมช่วยอะไรหรอครับผมก็แค่คนธรรมดาหำดำๆคนหนึ่งจะไปทำอะไรได้แม้ว่านายจะเป็นคนธรรมดาแต่หำของนายไม่ธรรมดาจริงเหรอครับของผมมันทั้งใหญ่และไม่ธรรมดางั้นหรอครับอีอีเขินเลยนะเนี่ย โอ้ยตาบ้าเอ๋ยพวกเราหมายถึงในตัวของนายมีตราแต่งงานประทับอยู่ต่างหากแล้วนายพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่ผมก็นึกว่าเป็นเรื่องอื่นแล้วตราประทับที่ว่ามันคืออะไรเหยียนเอ๋อเป็นคนที่มีพรสวรรค์และศักยภาพเธอสามารถบินได้ไกลมากแต่พอเธอเพิ่งเกิดได้ไม่นานก็ถูกพวกนักเลงจับเธอไปผนึกเอาไว้และเธอก็ไม่สามารถทะลุผ่านออกมาได้และถ้าเหยียนเอ๋อไม่ได้แต่งงานกับคนที่มีตราประทับนี้แล้วก็เธอจะไม่สามารถบินได้ตลอดชีวิตและถ้าเธอฝืนก้าวออกมาจะถูกฟ้าผ่าอย่างรุนแรงและนายเป็นเพียงผู้มีตราประทับคนเดียวในโลกใบนี้หมายความว่าผมคือตำนานที่เล่าขานกันมางั้นหรอเอาจริงดิใช่แล้วพวกเราในตระกูลหลิวตามหานายมาโดยตลอดตอนนี้ขอเพียงแค่เหยียนเอ๋อบินได้ปัญหาก็จบและต่อจากนี้นายต้องเชื่อฟังจะได้อยู่ในบ้านนี้ไปนานๆไม่งั้นฉันจะฆ่านายซะ เฮ้อ ถูเสร็จสักที ถูกลากเข้ามาในดงปีศาจ แถมแม่ยายยังน่ากระทืบเป็นบ้าเลยแฮะ มันน่าหงุดหงิดจริงๆ ทำไมเขาเดินออกมาจากห้องของพี่ล่ะ พี่สามารถจัดการพลังของตัวเองได้หลังจากบำเพ็ญเพียรมานาน งั้นพี่เขยก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ถ้าอย่างนั้นพี่เขยก็ต้องเป็นของฉัน งั้นเราจะทำยังไง หวังว่ามี่เชิงจะทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้นะ เลิกประชุมได้